นี่ไลฟ์สดนะครับนี่รูปไหล
เวิบ
ไลฟ์สดไลฟ์สดเลยออกเสียงนี่รูปไหลนี่
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูการทำเมนูอาหารนะครับ เมนูของปลาไหล
อย่าหันให้เขาเฉย หนีบ่อสมุนไพรอ่ะ หนุ่ม หนุ่มวันที่วะตักน้ำไม่ขันวะ
นี่ครับนี่คือบ่อปลาเปิดใหม่นะครับอยู่ที่จังหวัดพิจิตร นี่คือบริเวณบ่อพื้นที่นะครับอยู่ในทุ่งนา อันนี้เสาอะไรครับคุณหนึ่งครับ
ไฟครับ
เสาไฟ เป็นไฟฟ้ากลางคืนเหรอ
โซลาร์เซลล์กลางคืน
อ๋อโซลาร์เซลล์นะฮะ
กลับได้แล้วนะไปแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาน้ำมันกลางไว้
เมนูจะทำอะไรครับ
เอาคนหล่อๆต้องถ้าไม่หล่อจะเอาผมลงนะ
นี่ไงมีการห่วงภาพด้วย
หนิงผมไม่หล่อห้ามนะ
อันนี้เมนูอะไรครับ
เมนูพริกแกงครับ
พริกแกงจะทำอะไรกัน
โอ้จะผัดเผ็ดปลาไหลครับ
ปลาไหล ผัดพริกแกงอ๋อผัดเผ็ดปลาไหลใช่พริกแกง
ถ้าว่านั่นเขาเรียกอะไรนะเอียน
เอียน
ผัดเผ็ดเอียนครับ
ทางอีสานเรียกเอียน
ผมพริกแกงสดๆเลยครับ
นี่ทำกันเห็นเลยส่วนผสมก็จะ
พริกแกงสดๆเลย
มีพริกแกงตำกันเห็น
ตำเห็นเลย
เชียก็มีขมิ้นด้วย
ต้องเอาพริกแกงเผ็ดไหม เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม
เล่งเล่งอร่อย
เฮ้ยสาโท
อย่าถ่ายหนูเลยตอนนี้หนูกลัวน้ำมัน
ทางนี้ก็เอาระหว่างที่รอกระทะก็ ทอดไก่ไปก่อนนะครับ และนี่ครับคือบริเวณผืนนาที่มีการขุดบ่อปลา นะฮะ และนี่ครับคือบริเวณของที่ทำ เป็นบ่อตกปลานะครับให้บริการสำหรับประชาชน และพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายที่เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรแห่งนี้นะครับของ นี่เลย สารวัตรมนัสนะครับ ให้ดูบริเวณบ่อนะครับกว้างขวางนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มีการเปิดให้บริการบ่อตกปลา นะครับ เราค่อยๆขยับขยายไปนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีบรรดาเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายแล้วก็ลูกค้าทยอยกันมาใช้บริการนะครับ
ตำน้ำพริก
ตอนนี้นะครับตำน้ำพริก
ละลาย
ละลายแม่น้ำไม่ได้
น้ำ
น้ำเยอะเกิน ก็จะมีส่วนผสมของ อันนี้มีกะเพราควาย
ครับ
ใบยี่หร่า
นี่
คนพิจิตรเขาชอบกินพริก
อันเดียวกันไหม
ใบยี่หร่าก็กะเพราควายอันเดียวกัน
สด ต้องตำเอง
อ๋อ
คนพิจิตรเขาต้องชอบตำเองครับไปซื้อตลาดมาไม่อร่อยครับ
ครับ ต้องตามเองจึงจะได้แบบ
ครับต้องตำเองครับพิจิตรต้องตำเองครับ
โอ้ต้องอย่างนี้เลย
มันต้องพริกแกงต้องสดๆใหม่ๆถึงจะอร่อย
ครับ
ไม่ใช่บ้านเกิดอะ ยอดปลานี่
ไปเพื่อน
เอาละครับ
ตำไม่ไหว
เดี๋ยวจะพาไปด
งานใหญ่มันูต้องเอาเครื่องบดไป
ปลาที่ได้จากการตกขึ้นมาประมาณไหนฮะน้องหนึ่งนี่ เปิดให้ดูนิดนึงเปิดให้ดูนี่ได้มาแล้วตัวหนึ่งตัวใหญ่มาก อันนี้ปลาอะไรเอ่ย
เทโพ
โอ้ ให้ดูขนาดนะครับนี่เลยได้จากบ่อนี้เลย ครับ นี่แหละครับคือฝีมือที่ได้มาแล้วตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปทำเมนูอะไรไม่รู้ คอยติดตามกันนี่ ครับ
แกงใหม่
ฝีมือคนตก
นายเชฟเยอรมันพริกแกงสุกแล้วปลาไหลยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย
กินตอนไหนแล้วรีบไปไหนแล้วรอมือกันดิ
จะกินตอนนี้แล้วเนี่ย
รอ
เฮ้ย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 สาโทมานี่สาโท
ผมสั่งเชฟมาจากไหนเนี่ยแต่ว่า เอ้ย
และนี่คือกระบวนการ
น้องเด็กก็จ่าสิงห์ก็ถ่ายลง YouTube แล้วเนี่ย
การ ชำแหละปลาไหลนะฮะ
เดี๋ยวเขาลง ละเอียดยังเอายัง
เดี๋ยวต้องเอาดีมันออกก่อน
หรือจะเอาอีก
ดีมันขมเนี่ย
ผมก็ว่าพอแล้วนะ ไม่ใช่อะไรผมเมื่อยข้อแล้ว
อันนี้ใส่อะไรเข้าไปครับป่ะ
ใส่เกลือ เพื่อไม่ให้มันตาย
อ๋อเกลือเพื่อไม่ให้มันตายยังประคองชีวิตไว้
แล้วให้มันคาว
คน
มันคาว
คนแก่เขาบอกหยาบๆอร่อยดี
ไม่ให้มันคาวไม่ให้มันคาว
ครับ
เลยนะ
อ๋อแล้วก็หั่นมาอย่างนี้
นี่ไส้มัน นี่ดีมันขมเนี่ยดีมันไม่เอา ดีมันขม
อ๋อปลาไหลก็มีดีเหมือนกัน
ครับดีมันจะขม เนี่ยดีมันจะขม โอ้ กัดจีวรพระร่วงมันจะไปกินจะมีดีตรงไหนหรอ ก็บอกไอ้หนูไม่มีดีไง ไปหาหนูนี่ดีตรงไหนอ่ะ
เอ้าโอ้โห
เดี๋ยวนี้
ไปมันจะตกบ่อผมหลังบ้านเลยโอ้โหปลา
แล้วตัว 8 ขีด 9 ขีดนี้เป็นตัวผู้หมด
ครับ
นี่มันยังมีตัวเมียเนี่ยไหมไข่ไหมเนี่ย
หกตัว
โอ้มีไข่ด้วย
ไข่มัน
พอน้อยมาตกแต่เช้าเลยเหรอ แกงี้ไม่เหลาต่อแล้ว
เอาลมแย่แล้วเนี่ย นี่ทำสดๆ
ทำไมป๋าลุ้นอะไรขนาดนั้นนะ
ฮะ
เลือดมัน ลุ้นกับเลือดปลาไหล
บาลู
เนี่ยสาวท่าคอยก็อยู่ตรงนี้เนี่ย ใบคอย
เพชรมึงก่อนแล้วไม่ไหว
แล้วไปคอยอ่ะ
แล้ว
เจ๊กนะเจ๊กนะพาผมกินเลยตาเสียผัว
เจอเลือดเจอไอ้
รอดแดงๆเลย
เจอไอ้เกลือไปก็
ขั้นตอนการทำ
ตายไม่ตายไม่ได้ไง โอ้โห
บอกไอ้โด
ไอ้โดดิ
นี่
เอาไปหางไปเลยไอ้ควน
ได้ครับได้ครับกบ
เราจะล้างเฉียงนะเอาน้ำเลือดเทไปเดี๋ยวไอ้โดมาเลย
อ๋อไส้ปลาไหลทำเหยื่อได้ด้วย
เขาจะแกงเอง
นี่ เริ่มจากตั้งกระทะร้อนๆนะครับ
นี่ปลาช่อนทำต่อเลยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับจะทำ จะได้ไม่ว่ากัน
เชื่อละเชื่อละเชื่อละ
หลังจากนั้นก็ใส่ พริกแกง ก็ คั่วพริกแกงนะฮะ
โอ้ยแล้วตัวที่เท่าไหร่ เขาสอนเด็ก
ถามไปเลยเนี่ยเลิศอย่างเงี้ยเรียกปลาช่อนนาปะเนี่ย
แล้วก็เอาเนื้อปลาไหลใส่ลงไปในพริกแกงฮะ ที่คั่วไว้แล้ว
แม่อยู่กลางนาล้นๆบอกช่อนบ้าน ได้
หากมันแห้งก็เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ
ไปไหมไปกันนะ ไม่ไปค่ะ ไม่จะไป นี่เรือปลาไหลนะไม่ใช่เรือปลาช่อนนะเก่าเรือปลาไหลนี่ปลาช่อน
อืม
รถอะไรอยู่นั่นหมดเลยเดี๋ยวผมไปล้างในน้ำเนี่ย
ใครอยู่ในเพจนั่นบ้าง เพจอยู่ ควรจะมา
เคลียร์เลยเดี๋ยวผมตั้งน้ำรอเดี๋ยว
เอาละครับแล้วก็มาใส่กะเพราควายหรือใบยี่หร่า
ไปล้างนี่เท้า
อะไรนะพี่
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อความหอมกรุ่น
แล้วจะไป
เรียบร้อยนะครับ รสชาติโอเคลงตัว และนี่ครับหน้าตาของผัดเผ็ดปลาไหล
อยู่ใกล้ไม่ได้แล้วผม
แล้วก็ตักแบ่งกันชิมนะฮะ สูตรอร่อยอร่อยโดยคุณสายชี
300ใครให้พี่นั้นมี ไม่ต้องเย็นนะมิกนะคือเลยมั้งตัวเดียว
ไม่กิน
ปลาไม่กิน
กูไม่สนใจ